ยืนธงนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย คนที่อยู่เบื้องหลังในการทำนโยบายอยู่บนรถคันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำให้ดีขึ้นรักษาทุกที่เลยครับผมปัญหายาเสพติดพรรคเพื่อไทยไม่จบไม่เลิกแน่ๆระบบคมนาคมขนส่งที่เข้าถึงได้นะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาลงพื้นที่อย่างจริงๆจังๆครั้งแรกนะครับกับคุณตุ๊ตู่เพ็ญพิสุทธิ์นะครับผมผู้สมัครกทมเขตบางคอแหลมยานาวานะครับผมเบอร์2นะครับผมก็ได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนนะครับผมแล้วก็ได้รับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนจำนวนมากนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสได้อธิบายนโยบายต่างๆของเรานะครับสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องการนะครับก็คือระบบคมนาคมขนส่งที่เข้าถึงได้นะครับ feeder 10 บาทตลอดสายรถเมล์แอร์ก็สามารถเดินทางจากที่นี่ไปเชื่อมต่อในรถไฟฟ้าพาลูกพาครอบครัวไปเที่ยวทั่วกรุงเทพได้นะครับอีกอันหนึ่งคือปัญหายาเสพติดนะครับซึ่งนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนี่ยแน่นอนไม่จบไม่เลิกแน่ๆนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคืออุปกรณ์กีฬานะครับเราอยากได้พื้นที่สาธารณะที่สามารถเปลี่ยนมาเป็นลานกีฬาได้เพื่อให้เยาวชนในพื้นที่เนี่ยได้มีพื้นที่ในการออกกำลังกายแทนที่จะไปใช้ยาเสพติดนะครับฉะนั้นนโยบายเหล่านี้เราพร้อมที่จะส่งมอบให้พี่น้องประชาชนแน่นอนครับ
ก็วันนี้มีหลายความเห็นนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องมานะคะ เราก็เต็มที่ค่ะว่าครั้งนี้เรายกเครื่องประเทศไทยค่ะ แล้วก็ผู้สมัครพร้อมแน่นอนค่ะ เพื่อไทยทำได้เพ็ญพิสุทธิ์ทำได้ค่ะ เบอร์ 2 ค่ะ
เบอร์ 2ครับผม